ครับ มื้อนี้แก้วก็มาโรงเรียนอีกแล้ว ฮะ เขาปิดเทอมมาหยังมื้อนี้
เพิ่นเปิดอยู่
ฮะ
สงกรานต์
เปิดสงกรานต์ไสอีกเนาะบาดนี้ ฮะ ฮะ สงกรานต์
สงกรานต์ 3 มื้อ
นี่
5 มื้อ หมอลำพร้อม
ฮะ หมอลำ หมอลำอีกแล้ว มาหยังก็มื้อนี้ เขาปิดเทอมเด้มื้อนี้โรงเรียนน่ะ เออ
เต็มแล้ว
ฮะ เออ หยุด 3 มื้อ คือหยุดน้อยแท้ หยุด 3 มื้อ เขาปิด โห เดี๋ยวเปิดวันที่
วันอังคาร วันเสาร์ วันเสาร์
ฮะ
วันจันทร์ พฤหัส วันเสาร์
วันจันทร์ พฤหัส เสาร์ลา เฮ้ย เสาร์เขาหยุดอยู่แล้ว สิลาหยังวันเสาร์ ว่า
สงกรานต์ 5 มื้อ
สงกรานต์ 5 มื้อ สงกรานต์หยุด 5 มื้อ
ป่า
ผ้าป่า อ๋อ ใส่มื้อนี้คือแต่งตัวแนวใดมื้อนี้ ใส่ชุดกีฬาอยู่มื้อนั้นไปใส่ชุดกีฬา
เสื้อเหลือง
เสื้อเหลือง ใส่เสื้อเหลือง อ๋อ ชุดกีฬามื้อนั้นใส่มามื้อนั้นไปใส่ อยู่เฮือน ใส่เบิ่ง ยืนเบิ่งกันน่ะ ชุดโก้บ่มื้อนี้
เอ้ย ส่งนี่เลย
ใส่ส่ง ว้าย อย่าหาด่ามาให้ติ
มีตัวที่สะอาด
ฮะ ผู้ใดตด
ของนี่แหละ
โอ้ย มีแต่ตดกับตดเว้ย พ้อกันมาได้ไงตดตด โอ้ย
ผมอายเนาะ จริงเลย
ไปตดใส่เด็กน้อยซุมนี้ มันนั่งสักลากันเลย ไปตดใส่
เอามือตดเสื้อแล้ว มาตดเสื้อเลย
ฮะ
เอาตด มาตด
ผู้ใดตด
นี่กิ่ง
กิ่ง ใส่กิ่ง กิ่ง ไอ้แก้วว่าเจ้าตดบ่กิ่ง โอ้ย ไปแล้วแตกวื่นแล้วพุ่น โอ้ย ไอ้กิ่งบ่ตดบ่
ผู้นี่ ผู้ตดนี่
ติ โอ้ย
ผู้ตดนี่ ผู้ตด
ติ โอ้ย ฮะ พ้อกันมาได้ก็มีแต่ตดกับตดเว้ย
ก็ไม่ได้ดูแท้
ฮะ
ก็ไม่ได้ดูแท้
ตดดูแต่ติ โอ้ย แล้วหัวเราะกิ่งกิ่ง หัวเราะเจ้าเลยตดเนาะ เอิ้น เอิ้น เออ
ตด
เออ เอิ้น เออ
บอกอย่างนี้
ใส่บก อ๋อ นี่บ่ต้น โอ้ย มันกำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอก บกกำลังเป็นดอก บกใหญ่ ต้น เป็นดอก กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอก เป็นดอก แต่ว่าอันซุมมันอยู่นี่มันฝังดินหมดแล้ว ฮะ กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวเช้าแล้วบ่
แล้ว
กินกับหยัง
ตายหลาย
ฮะ
หลาย หลาย
กินกับหยังเกาะ กินกับหยังข้าวนั่น บักถั่ว ตำบักถั่วบ่
ข้าวแซ่บ
ลาบเทา โอ้ย คือได้ลาบเทายามนี้เนาะ เฮ้ย คือมี คือบ่มาสู่กินแน่ <laughs> คือบ่มาสู่กินแน่ลาบเทานั่น กินแล้วเนาะ แซ่บตัวนั้น
ฝากเด้อ ฝากเด้อ
เออ เออ เอามาฝากกันเด้อ มาฝากกันเด้อ เออ เอามาฝากแน่ลาบเทานั่น ของแซ่บ เออ แซ่บแซ่บ ฮะ เออ เอาฝากช่องให้แน่ บ่หาบ่ได้กิน Channal แน่ บ่หาบ่ได้กิน Channal แน่ ฝากช่องกันติล่ะ เว้าเลยติล่ะ
ฝากเนาะ
เออ
โอ้ย
เหม็นตดอีกแล้ว เฮ้ย ตดอยู่นี่ เฮ้ย แฟงมาสัมภาษณ์ไอ้แก้วเบิ่ง
อีหยัง
ฮะ
ไอ้แก้วจะมาเฮ็ดหยัง
เออ
มาเฮ็ดหยัง ข้อยบอกครูหลวมได้
มันมาใหญ่แล้ว
ใหญ่เลยอะ ใหญ่เลย
เออ
นั่นรถเราน่ะ ข้อยบอกแล้วได้
ตัดผมยัง ตัดยัง ตัดผมนี่
เออ
ตัดผมเด้อ
ตัดผมเด้อแล้ววะ
เออ ลูกน้องก็สิแถหัวอยู่ดอก
โอ้ย บ่ได้เนาะ
นั่นๆ เห็นบอกมันย่างไปหาครูหลวมแน่ ไปบอก
ย้ายแล้ว ย้ายแล้ว
ย้ายอยู่ไสก็เดี๋ยวนี้บ่ทันย้ายดอก
เมือบ้านแล้ว
เมือบ้านแล้ว จะมาเฮ็ดหยัง
ออก
มาออก
มาออก
สิออกไปไส
จบ ป.3
จบ ป.3 เนี่ย มื้อนั้นคือว่าจบ ป.2
เนี่ย มื้อนั้นคือว่าจบ ป.2
ครูเอ๋วปวดครู ปวดทีนี้ครูเด้ ครู
เอาอีกแล้ว
นั่นครูด่าได้บาด
ไหมเนาะ
เออ ไหมมันไหมอะไรเว้าถึงตัวทีบได้
ยามใดสิจบ ป.4 บาดนี้
นี่สิบ่
ยามใดสิจบ ป.4
บ่จำเป็น
มันจะ
ปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้วบ่ เปิดมื้อใด เปิดเทอมมื้อใด
เปิดสิ้นเดียว
เปิดสิ้นเดียว
เปิดเทอมมื้อใด
5 เดือนนะ
5 เดือนมันบ่ คือสิปิดโดนแท้
5 เดือนที่ผมเปิด
ไอ้เปิดแล้วมาเรียนไสบาดนี้
เปิดต่อไปเด้อ
ยังไปเรียนอังคารได้บาดนี้
อังคารเนาะ
อังคารใด
พุธวันเสาร์
พุธวันเสาร์
ไปเรียนห้องไหน ห้องใดสิเบิ่งดู
ป.6
ห้องพุ้นบ่
ป.6
บ่แม่น ป.6 อยู่พุ้น
บ่แม่น เว้าหลาย ป.6
ป.6 อยู่พุ้น
บ่แม่น มาสองนี่
บ่แม่น ม.2 อยู่พุ้น
โอ้ย
โอ้ย
นี่มาสองของโรงเรียนนี่แน่
บ่แม่น ป.6 อยู่พี้ อันนั้น ม.2 อยู่พุ้น
นี่บ่ ไม่ออกนี่บ่
เออ
เดี๋ยวอยู่กู
เออ อยู่นี่แหละ
บ่อยู่กูเด้อ ยังบ่เด้อ เดี๋ยว
ต้องบอกเด้อ สิไหมเอาได้ ไปเปิดเบิ่งตะเบิ่งของตาเล่านี่
ไอ้บอกครูหลวมเด้อเจ้า
เออ เอาสิไหมเอาได้ เสียเงินได้ มีเงินเสียให้เราอยู่บ่ นะ
แม่มาฮ้ายว่าได้ใช้
หยังเกาะ
แม่มาฮ้าย
เมียมาฮ้าย
แม่
แม่
ว่าได้ใช้กับรถเขา
เออ แม่มาฮ้าย ฮ้ายแล้ว คันดื้อก็ฮ้ายนั่นแหละ เอ้า หัวเราะหยังบัดนี้ ฮะ หัวเราะอีหยัง ฮะ ไผตดอีก โอ้ย เว้านำกันก็ตดใส่กันบัดนี้ เอาแล้ว โอ้ย นายเด้คน นายคนตดเด้ โอ้ มีแต่ตดเว้ย ผู้มานั่งตดใส่น้อยๆ ซุมนั้นนะ ไปนั่น ไป ไป ย่างไปตดใส่นั่นไป ไป ไป ย่าง ย่าง ลุก ลุกไปตดใส่นั่น เออ ไปตดให้มันแตกขึ้นนั่นน่ะ ย่างไปเบิ่ง เออ ย่างกันแหละ